วันนี้เรามีคุณครูหลายท่านนะมาบริจาคด้วย คุณครูเราก็ สถิติการบริจาคก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นม.6 นะครับ ในนามคณะกรรมการเหล่ากาชาดของโรงเรียนธานี แล้วก็ในนามของโรงเรียนอุทัยคม และเจ้าหน้าที่ รับบริจาคทุกคนนะครับต้องขอขอบใจนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับที่บริจาคต่อเนื่อง ตั้งแต่ม.5 บางคนตั้งแต่ม.5 นะครับ จนกระทั่งวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของนักเรียนชั้นม.6 ที่จะบริจาคกับโรงเรียนอุทัยคมนะครับ ครูก็ขอเชิญชวนนักเรียนบริจาคไปเรื่อยๆนะครับอย่าละเว้นนะ ทุก3 เดือน นักเรียนไปอยู่ที่มหาลัยก็ไปบริจาคได้เรื่อยๆนะครับ ถ้านักเรียนไม่สามารถจะบริจาคที่มหาลัยได้ก็กลับมาบริจาคที่ โรงเรียนนี้ก็ได้กทวก็ได้นะครับ หรือที่โรงพยาบาลอุทัยธานีก็ได้ นะครับ นักเรียนไปบริจาคได้นะครับ ก็จะชวนให้บริจาคต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ กว่าจะอายุ70นี่ก็100 กว่าครั้งครับ